ภาษาจีนกลางประโยคสั้นๆเกี่ยวกับวันพ่อ ประโยคไม่สั้นนะ วันพ่อฟู่ชินเจ๋ฟู่ชินแปลว่าพ่อหรือว่าบิดานะคะ เจ๋แปลว่าเจลื่อ เจลื่อก็คือวันพิเศษอะไรต่างๆนะคะ เรียกว่าเจลื่อ ฟู่ชินเจ๋ฟู่ชินเจ๋ วันพ่อของประเทศไทยไทโกเตอฟู่ชินเจ๋ไทกัวคือประเทศไทย เตอะแสดงความเป็นเจ้าของนะคะไทกัวเตอะก็คือของประเทศไทยฟู่ชินเจ๋ฟู่ชินพ่อเจ๋ เจ๋รื่อคือวันวันพ่อ วันพ่อของประเทศไทยไทกัวเตอะฟู่ชินเจ๋ สุขสันต์วันพ่อฟู่ชินเจ๋快乐父亲节วันพ่อ快乐มีความสุขสุขสันต์父亲节快乐父亲节快乐วันขอบคุณคุณพ่อ กันเอิญ父亲的节日กันเอิญคือแสดงความขอบคุณนะคะ父亲คุณพ่อ เจลื่อก็คือวัน กันเอิญ父亲的节日กันเอิญ父亲的节日ฉันรักพ่อของฉัน我爱我爸爸我ฉัน爱รัก我爸爸พ่อของฉัน我爱我爸爸我爱我爸爸ขอให้คุณพ่อมีสุขภาพที่แข็งแรง祝爸爸身体健康祝ก็คือขอให้ขอพรให้นะคะ爸爸คุณพ่อ身体คือร่างกาย健康คือสุขภาพแข็งแรงนะคะ祝爸爸身体健康祝爸爸身体健康คุณพ่อเป็นพ่อที่ยอดเยี่ยมที่สุด คุณพ่อคือสุดยอดประมาณนี้นะคะ爸爸你是最棒的爸爸พ่อ你เธอคุณ是เป็น最棒的ก็คือสุดยอดเลย สุดยอดที่สุดเลยอะไรประมาณนี้นะคะ爸爸你是最棒的爸爸你是最棒的พ่อเป็นพ่อที่ดีที่สุดในโลก您是世界上最好的爸爸您ก็คือคุณท่านนะคะ是เป็นคือ世界โลกใบนี้上ก็คือในโลกใบนี้世界上ในโลกใบนี้最好ที่สุดดีที่สุด的爸爸พ่อคุณพ่อ您是世界上最好的爸爸您是世界上最好的爸爸คุณพ่อคือฮีโร่ในใจของลูกตลอดไป您永远是我心中的偶像偶像คำนี้แปลว่าไอดอลก็ได้นะคะไอดอลกับฮีโร่ก็น่าจะคล้ายๆกันนะใช้ได้เนาะ您永远是我心中的偶像您ก็คือท่านคุณ永远คือตลอดไป是เป็น我ฉัน心中ในใจ 偶像ก็คือฮีโร่นะคะ您永远是我的心中的偶像您永远是我的心中的偶像ความรักของพ่อไม่มีวันสิ้นสุด หรือว่าความรักของพ่อคือจะอยู่ตลอดไปหรือว่านิรันดรประมาณนี้นะคะ父爱无边父ก็คือคุณพ่อบิดานะคะ爱ก็คือความรักอูเปียนก็คือมันไม่มีวันสิ้นสุดมันไม่มีขอบเขตนะคะ父爱无边父爱无边ดอกพุทธรักษา美人浇花美人浇花美人浇花เฉลิมฉลอง庆祝庆祝庆祝ให้ของขวัญส่งหลี่อู้ส่งแปลว่าให้หรือว่าส่งนะคะหลี่อู้ของขวัญให้ของขวัญส่งหลี่อู้ส่งหลี่อู้ร่วมรับประทานอาหารภายในครอบครัวนะคะเจียจูจื่อชันปกติแล้วถ้าจะเป็นวันพ่อหลายๆครอบครัวเขาก็จะรับประทานอาหารร่วมกันหรือว่าญาติๆมารวมกันกินข้าวนะคะเจียจูจื่อชันเจียจูจื่อชันพ่อคะหนูรักพ่อค่ะ还是พ่อครับผมรักพ่อครับใช้คำเดียวกันนะคะป้าปะ我爱你ป้าปะก็คือพ่อคุณพ่อนะคะ我ฉันผม爱รัก你คุณท่านป้าปะ我爱你爸爸我爱你你有没有讲过跟爸爸说我爱你你爱他这样子。